ครูมาพูดในเรื่องของการดูดเงิน ครูจะบอกนะหลายคนน่ะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระก็ถ้ามันไร้สาระครูจะดูดได้ยังไงการดูดเงินไม่ใช่ใช้หลอดดูดอาหารแล้วฟูฟูเข้ามามันจะดูดได้เมื่อไหร่ หรือว่าใช้ปาก ไม่ใช่ แบบนั้นเด้อคะ การดูดเงินความหมายของการดูดเงินก็คือ ถ้าเราสามารถดูดเพียงเงินเล็กๆได้อะเราจะเชื่อมั่นตัวเองมากขึ้นแล้วเราจะเริ่มดูดสิ่งใหญ่ๆสิ่งใหญ่ๆสิ่งใหญ่ๆถ้าสมมติเนาะ คุณเก็บเงินได้สมมตินะคะคุณเก็บเงินได้5บาทความคิดของคนอันนึงเฮ้ยไม่เก็บไม่เก็บเพราะว่าถ้าเก็บอ่ะเขาบอกว่ากูจะสูญเสียเงินมากกว่านี้อ่ะไม่เก็บ บ้าไปแล้วเห็นเงินไม่เก็บหรือบาทนึงก็ได้อ่ะ เพราะเราอ่ะถูกฝังมาเขาบอกว่าถ้าใครเห็นเงินบาทนึงแล้วเก็บมาจะเสียเงินมากกว่านั้นไม่รู้ไปเอามาจากไหนครูก็ได้ยินเหมือนกัน คนนึงไม่เคยได้ยินไง แต่อีกคนนึงเคยได้ยินไงว่าเก็บเงินบาทนึงเดี๋ยวเงินจะหายเยอะแต่อีกคนที่ถูกฝึกมาดีเคยได้ยินครูบาอาจารย์บอกเคยได้แบบฝึกดีมาแล้วพอเห็นบาทนึงเท่านั้นแหละทุกคนเอากินโอ้ยตายแล้ว อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะสัญญาณจากจักรวาลจักรวาลส่งสัญญาณมาโอ้แม่เจ้าเก็บทันทีพันล้าน อันนี้ก็ฝึกจนจิตแกร่งเกินไป อันนี้ก็จิตแบบว่าโอ้แม่เจ้าเก็บเงินได้บาทนึงบอกว่าพันล้านอันนี้ก็จิตเวอร์ไปนะคะ แต่มันคือความสุขทุกคนมันคือความสุขทีนี้ทุกคนคะ เพราะฉะนั้น เราต้องฝึกจากเรื่องนี้แหละ เห็นอะไรเป็นความโชคดีไม่ใช่บังเอิญเห็นอันนี้ก็โอ้ยบังเอิญ ทุกคนนี่คือสิ่งที่ครูอยากจะบอกคุณ การที่เราจะดูดอะไรได้ก็ตาม เราต้องไม่ทอนความเชื่อเรา เราจะต้องสมมตินะคะ ฉันไม่มีวันโอ๊ย บ้าไปแล้ว ฉันชีวิตฉันทั้งชีวิตไม่เคยมีเงินล้าน แล้วจะมาให้ฉันคิดว่าฉันมีเงินล้านฉันทำไม่ได้มันหลอกตัวเองมันเหมือนคนวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์โอเคค่ะ เชิญรับยาช่อง9ถ้าคุณคิดแบบไหนแรงโฟกัสของคุณน่ะมันถูกฝึกเข้าใจไหมคะมันถูกฝึกอ่ะฝึกให้เชื่อได้แค่เบอร์นั้นน่ะเมื่อไหร่ที่คุณฝึกบอกตัวเองว่าคุณไม่เก่งยังไงคุณไม่มีทางเก่งทุกคนลองพัฒนาค่ะเราอย่าให้ชีวิตของเราอะค่ะทุกคน เป็นอย่างที่ใจเรา มันคิดมาเสมอว่า ฉันรวยไม่ได้หรอก ฉันขายของไม่ดีหรอก อะไรแบบนี้ค่ะอย่าให้จิตพวกนี้มันมา control คุณมันมานำหน้าชีวิตคุณจำไว้เลยนะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวพลังงานมันอยู่กับคุณ คุณจงจำไว้เลยคุณจะทำยังไงก็ได้ให้พลังงานของคุณน่ะมันเก่งขึ้นมันแข็งแรงขึ้น เพราะว่าครูไม่เคยปล่อยผ่านอะไรที่เป็นข่าวดีเพียงเล็กๆอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆอย่าปล่อยผ่านนะทุกคน ให้มันเป็นข่าวดีสำหรับคุณแล้วคุณเกาะมันไว้ แล้วมันจะมีข่าวดีมาเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่ม มันเป็นแบบนั้นนะคะมันจะเขาเรียกว่ามันจะถูกฝึกอะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ไม่สายเลยถ้าคุณจะฝึกวันนี้อย่าฝึกให้จิต ยากจน อย่าฝึกให้จิต ขาดแคลนเป็นอันขาด วันนี้ไม่ว่าคุณจะมีหนี้วันนี้ไม่ว่าคุณจะมีงานทำหรือไม่มีวันนี้ไม่ว่าคุณจะมีเงินน้อยหรือไม่น้อยวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอสภาวะจิตที่เป็นอย่างไรก็ตาม อย่าให้จิตคุณน่ะถูกตัวคุณน่ะดึงเขาต่ำลงไปเรื่อยๆกับคุณ จากการที่คุณบอกว่าหาเงินไม่ทัน งานเงินเดือนน้อย อะไรอะไรก็ไม่ทำให้ชีวิตคุณดีสักที อย่าเอาคำพร่ำบ่นเหล่านี้ดึงจิตคุณลงเปลี่ยนใหม่ แล้วมาดูกันว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนได้จริงไหมเพราะครูอะค่ะเป็นคนที่ไม่ได้ฝึกวิชาอาคมมาจากไหนนะคะแต่ครูฝึกจากสิ่งที่ตัวเองทำจริงๆในทุกวัน พ่อถามพ่อแม่ครูได้เลยนะคะใครเจอพ่อแม่ครูถามได้เลยว่าครูเปลี่ยนไปเบอร์ไหนนะคะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยทุกคนเป็นจากนางมารเป็นนางฟ้าบอกแบบนี้เลยนะคะเปลี่ยนจากจิตภายใน เมื่อไหร่ก็ตาม ที่มันหาไม่ทันเราต้องบอกว่าอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีที่มาเดี๋ยวเราจะได้งานที่ดีเดี๋ยวเราจะได้คนสนับสนุนเดี๋ยวเราจะได้ครูบาอาจารย์ มาสนับสนุนค้ำจุนเราเดี๋ยวจะมีช่องทางเดี๋ยวจะมีคนมาชี้ทางเดี๋ยวเราจะเจอแสงสว่างให้เราไปในทางบวกทางขึ้น อย่าดึงตัวเองทางลง คุณไม่ต้องห่วงเลยนะแล้วคุณจะรักพลังงานของคุณคุณจะรักตัวเองเหมือนที่คุณรักตัวเองตอนนี้